สะพานบ้านแก้ง ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมระดับน้ำในแม่น้ำมูลบริเวณของสะพานบ้านแก้ง ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขึ้นธงแดงเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนั่นแหละครับธงแดง สะพานบ้านแก้งก็ขึ้นธงแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นแพร้านอาหารนะครับ ทางนี้ก็ไปบ้านกุดเมืองฮามนะครับ นี่ครับตรงนี้แหละครับเป็นแพร้านอาหารก็ปิดไปแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมสูงนะครับ ก็อันตรายนะครับ ก็ปิดไปเรียบร้อยปิดก่อนนะครับ ช่วงน้ำเยอะตรงนี้ โอ้สะพานโยกเลยนะครับ รถ10 ล้อวิ่งไปนี่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่ สะพานโยกเยกโยกเยกเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสะพานบ้านแก้งนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ อยู่บริเวณของบ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางนี้ก็ไปตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ทางนี้ก็ไปบ้านแก้งนะครับ ตรงนี้บ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศนะครับ เป็นสถานการณ์น้ำในบริเวณแม่น้ำมูลของสะพานบ้านแก้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ